สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เท็น เอ เอ็ม นะคะ โอ้ my god ความวายป่วงมันได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เพราะอะไร นอนไม่อาบน้ำไง หน้าก็เลยเป็นสิว โอ้โห น่าสงสารมากเลยอะ โอเคครับ น้องเอเดนไปอาบน้ำก่อน น้องเอเดนอาบน้ำเสร็จแล้ว คุณพี่อาโบก็ควรอาบน้ำด้วยนะคะ
Huh. Uh-huh.
เอเดนมากินข้าวลูกมา กินเองได้เนอะ โตละ ไปกินข้าว หยิบข้าวกินเองเลย คิดว่าเดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆไปเล่นชายหาดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันโอเค แดดจ้า เป็นใจกับการไปเล่นน้ำที่ทะเลมาก เหมาะสม เป็นการกระทำที่เหมาะสม เดี๋ยวถ้าหนูอยากคุยกับคนไป ไปคุยกับตุ๊กตาสักสิบทีไป โอเค อาโบ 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 อาโบใจเย็น
Quim?
อาโบมาร์กหน้าหน่อย
Uh.
หน้าเป็นสิวไม่ได้ ไม่ได้เลย ต้องมาร์กหน้าด่วน ด่วนจี ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า ไหนเอเดนเป็นไงบ้าง ง่วงนอนเหรอลูก เดี๋ยวพี่อ่านหนังสือให้ฟังนะคะ เด็กๆหลับแล้วให้อาโบมาทำความสะอาดบ้านกันหน่อย แล้วก็เดี๋ยวก็ไปซักผงซักผ้า อย่างแรกไปล้างจาน เก็บของในตู้เย็น ซักผ้าเอาผ้าไปซักด้วยจ้ะ โอ้ยใครตื่นขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ตื่น ก็หากินเองได้หรอไหม ให้พี่อาโบทำความสะอาดบ้าน หาเงินในตะกร้าผ้าแล้วก็จัดการไปซักผ้า ทุกคนเราว่า เราว่าเราคงต้องย้ายที่อยู่แล้วจริงๆแหละ เอาห้องที่มันแบบโอเคดูดีหน่อย ห้องนี้มันมีหนู มันไม่แบบ มันไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ มันไม่ดีต่อสุขภาพ <gasps> เกิดอะไรขึ้นกับอพาร์ตเมนต์ฉัน โอเค ฉันจะไม่ทนกับสิ่งนี้ ฉันจะจัดการ
Chinoog. Ah.
ย้ายบ้าน เดี๋ยวนี้ โอเคค่ะทุกคน เราตัดสินใจว่าเราจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ นี่ เห็นปะ ความท้าทายคือมันเป็นห้องที่ต้องเงียบค่ะ ซึ่งคิดว่าเราจะทำได้เหรอ เด็กสามคนขนาดนั้นอะ เราว่ามันต้องเจื้อยแจ้วแน่นอน ไม่มีทางที่จะทำได้หรอก มารอดูกันเลยว่าจะโดนเพื่อนบ้านเคาะประตูไปกี่ครั้งนะคะ โอ้ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ โอ้โอเค โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พาน้องเซอรี่
Thanks.
เดี๋ยวพาเชอรี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวว่า โอเค พาแซมมี่ไปกินข้าวแล้วก็พาเชอรี่ไปเข้าห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ โอเคแซมมี่กินข้าวไปเดี๋ยวพี่จะพาน้องเชอรี่ไปเข้าห้องน้ำน้องเชอรี่แบบว่าไม่ไหวแล้วฉี่หนูจะล่าละค่ะหิวก็หิวฉี่ก็จะล่าละค่ะ
Arbodi Moible. Habref.
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้กินข้าวโอเคปะอ่ะแซมมี่เป็นไรแซมมี่กินเสร็จแซมมี่รอแป๊บหนึ่งโอ้ยเก่งมากลูกคุยไปอีกสักห้าทีนะคะเนาะค่าโซเชียลจะได้เพิ่มง่วงนอนหนูไปนอนก่อนไหมลูกหนูไปนอนก่อนไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทะเลทาใจไงเอาอีกอะอยากจะคุยกับคนนู้นละคนนี้อุ๊ย
Umat.
โบทำอะไรอะเมื่อกี้เสียงอะไรอะโบไปปล่อยน้องก่อนไปแซมมี่เป็นไงบ้างแซมมี่เก่งมากลูก
Lupa.
เก่งมากครับดูหนูจะกินอะไรกี่รอบเนี่ยฮะโบบอกให้มาคุยกับน้องไม่ได้ให้เอาน้องไป
Parsagop Rabe?
นั่งเล่น
<laughs>
แซมมี่เป็นอะไรลูกเขาบอกว่าอะไรร้อน โอ้ my god ที่นี่มันร้อนมากเลยสำหรับ toddler อย่างเราเนี่ยช่วยเปิดแอร์ให้หน่อยโอเคได้เดี๋ยวพี่จัดการให้แล้วหนูเพิ่งเล่นเสร็จแล้วหนูร้องทำไมลูกอืมทำหน้าบูดเชียวร้องทำไมเศร้าอะไรน้องบอกว่าอ๋อน้องบอกว่าน้องร้อนโอเคเพียงแค่เปิดแอร์เท่านั้นให้พี่อาโบมาอ่านหนังสือให้เชอรี่ฟัง
Red.
ไปอาโบ
Winde.
อย่าหืออย่าอืออาโบไป
Sabine.
<laughs> ดูดูดูทำหน้า
Soida Shirmibaye Dabo
Uh-huh.
Shes
<laughs>
Aw.
โอเคแซมมี่เข้าน้ำกันลูกหนูมี
Su.
skill potty เท่าไหร่หนึ่ง skill ก็คือไม่เคยเข้าห้องน้ำเลยอื
Ah, Yakalau, Brogy.
ม ตดดังปู๊ดไปเลยแซมมี่อื
Olamide Lanop.
ม เหมือนมีกลิ่นออกมาเลยเนี่ย
Fibalo Doyim. Gnu Brunka.
เสียงตดเหมือนได้กลิ่นเลย โอ้ my god <laughs>
Huh.
เฮ้
Pinerfa Frosh.
ยดูหน้าอาโบอาโบอีกละอาโบอาโบไม่ไหวแล้วโอเคจัสมินเดี๋ยวอาโบไปอ่านอ่ะอ่านอุ๊ยเรียกผิดจัสมินคือใครจัสมินคือป้าข้างบ้านไปเรียกแซมมี่ว่าจัสมินตายละอาโบง่วงจนสมองสมองไปหมดละ
Huh. Uh, Mokosa?
ไปแซมมี่อุ๊ยเอาอีกแล้วนะแกเอาอีกแล้วนะแกอุ้มกันข้ามอันนี้เลยนะ
Harogaba.
โอเคไปดูท่าแล้ววันนี้คงไม่ได้ไปละทะเลน่ะค่อยไปพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าจะหกโมงเย็นแล้วจ้าเพิ่งจะได้พาเด็กๆเข้านอนโอเคสงบขึ้นมาหน่อยพอได้หายใจนะยังไม่ทันขาดคำกำลังจะบอกว่าพอได้หายใจหายคอจัสมินโทรมาอีกละ
Hmm. Hmm?
โอเคค่ะ หลังจากที่หลับกันไปอย่างยาวนานเนี่ย ก็มีเด็กคนหนึ่งได้ตื่นขึ้นละ หนูพอตตี้เลเวลเท่าไหร่ พอตตี้เลเวลสอง เลเวลสอง มันอื้อเองได้ ไปเลย ไปเข้าห้องน้ำเองเลย ให้พี่อาโบได้พักผ่อน โอเค เอเดนไปเข้าห้องน้ำ รีบจูดเลยลูก รีบจูดเลย เบ่งมันออกมา เบ่งออกมา จูด อึ๊บ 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 เบ่งออกมาเลย จูดออกมา อืด อืด โอ้โห เสียง <laughs> โอ้ย เหม็นเน่าเลย เอาไป ไปกินเบนโตะนะคะ ยังไม่เคยเห็นเด็กๆนั่งเก้าอี้นี้เลยอะ เอเดน ช่วยทำให้พี่ดูหน่อย เก่งมาก เก่งมากครับ เก่งที่สุด ปัง โอเค กินข้าว โอเค เชอรี่ตื่นมาพร้อมความหิวโหยอีกคนละจ้า หิวโหย โอเค เดี๋ยวตั้ง ตั้งใกล้ๆเลย ขออนุญาต ขออนุญาตตั้งที่พื้นเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว มันโกรธมาก ทำแซมมี่ตื่นมาด้วยเลย แซมมี่ก็หิวเหมือนกัน ไป งั้นเดี๋ยวเราจะทำเป็นสลัดไข่ละกัน ให้เด็กได้กินผักบ้าง ไป นั่งกินกันให้เรียบร้อยนะเด็กๆ เดี๋ยวพี่อาโบจะรีบทำอาหารใส่ไว้อีก ไหนดู skill ซิ เอา movement level สามแล้ว เดี๋ยวเราให้ไป เดี๋ยวเราให้ไปคุยกับพี่หมี อาโบทำกับข้าวเสร็จแล้วมาอาบน้ำให้เชอรี่ อาบน้ำให้เชอรี่หน่อยนะ เดี๋ยวให้พี่โบอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้ว พี่โบมา
New.
พี่โบมาพาน้องแซมมี่เข้าห้องน้ำนะคะ ว้าย
Oh.
ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะแซมั่วละ เรียกมั่วไปหมดละ ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ เชอรี่ โอ้โห เราไม่ได้เป็นพ่อแม่ด้วยไง เราสอนไม่ได้ โอ้ย ตายแล้วแบบนี้ โบก็ปวดฉี่ แต่ต้องอะไร ต้องมาเปิดทีวีดูไป เด็กๆ ไปดูทีวีกันไป แซมมี่เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ ไปดูทีวีไปลูกไป อุ๊ย เราซื้อนี่ดีกว่าทุกคนปิกนิก แล้วเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไป เราจะพาเด็กๆไป เอ่อ ทะเลกันแล้วเราก็จะเตรียมปิกนิกไปด้วย เป็นไง วางแผนมาแล้ว คิดมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาสลัดเข้าไปได้ไหม ในปิกนิกเนาะ เดี๋ยวเราจะทำของหวานไปให้เด็กๆด้วยนะคะ อากาศร้อนๆก็ต้องกินแตงโม ไปเลย ดูดูดู skill การทำอาหารของคุณนะว่า อืม มีเกือบสวบ มีเกือบสวบหน้าไปละ โอเค เอาแตงโมมาไว้ในนี้แล้วก็เดี๋ยวไปซ่อม
Oh. Lava.
ไปซ่อมของเล่นบ้านดอก
Huh.
บ้านดอก บ้านดอกไม้อะไร บ้านตุ๊กตา บ้านตุ๊กตาให้เด็กเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกันนะคะ โอ้ เล่นใหญ่เลย พี่หมีก็คือแบบเป็นบุคคลที่เด็กๆชอบมาก รักทุกคน ทุกคนรักพี่หมี โบซ่อมเสร็จยัง โอเคค่ะทุกคนเราก็มาถึงทะเลทาใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมาปั้นดินทรายกันดีกว่า
Yeah. What?
โอ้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 
What?
อุ๊ย โบเมื่อกี้แก เมื่อกี้แกสวบใส่น้องเหรอ แกเทราดใส่หัวน้องเหรอ หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว ช่วยกันสร้างปราสาททราย โอ้ย ข้างหลังก็วิวสวยเหลือเกิน แซมมี่หนูเป็นไร หิวข้าวเหมือนกัน แล้วก็เอาคอมพิวนี่ไปวางก่อน โอ๊ย ก็วางที่พื้นมันไปเลยสิ ไม่ได้อะโบ อะโบ มันไม่ได้ อะโบวางบนโต๊ะได้ปะ วางก็ไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ ทำไมเราวางไม่ได้
Oh.
วางตรงนี้ได้ไหม
You.
อืม วางแล้วก็ ไม่ได้ set up ไม่ได้ ทำไม มีโต๊ะอะไรตรงไหนไหม โอเค ตรงนี้ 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 มา place picnic basket ไปเลยโบ
Aha.
โบเร็ว picnic อืม แล้วก็ set up เก่งมาก หลังจากนั้นก็ใครหิว
Uh?
ใครหิวมาทานค่ะ นี่ grab together มันไปเลย ดูดิ น้องหนู น้องหนูมานั่งกินข้าวกันตรงนี้ โอ้ย น่าเอ็นดูอ่ะ อ่ะ อืด ตด เอ้า ทำไมอ่ะ เอ้า จุ้มปุ๊กไปเลย ให้ไปเข้าห้องน้ำสองรอบสามรอบ จุ้มปุ๊กไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปนอนก่อน ไหนเมื่อกี้น่ะ ง่วงกันมาก ไป ไปนอน ทุกคนเลย นอนเองเลยคืนเนี้ยอาบน้ำให้แซมมี่
Gorpina.
เสร็จแล้วก็ไปส่งแซมมี่เข้านอน
Uh, Yafana?
โอเค ไปไม่ได้ แซมมี่ไปเองเลย แล้วก็เอาโบมาทำความสะอาด ห้องน้ำเด็กต่างๆ เคลียร์วงเคลียร์บ้าน โอเค ล้างจานเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองส่ง โอ้ย
Neep, neep, neep. Oh, cool now.
อาโบ แกนั่นเอง เดี๋ยว หยุดจ้ะ ส่งงานให้ลูกค้าก่อน ส่ง
Uh-huh. <laughs> Langy.
งานไม่ผ่าน
Uh.
งานไม่ผ่านก็ต้องแก้ค่ะ แก้วนไป เร็วโบะ ขอร้องละเธอช่วยรีบหน่อยได้ไหม ได้ไหม โอเคส่งงานเรียบร้อย เหลืออีกอันเดียว ขอได้ไหม รู้แล้วว่าเหนื่อย รู้แล้วว่าขอบตาดำไม่ไหว แต่นะ ขอร้อง ขออีกแค่งานเดียว นะโบ อีกแค่งานเดียว อีกแค่งานเดียวเท่านั้น อุ๊ย ใครคะเนี่ย คุณฟิลิก คุณฟิลิกเป็นผีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย น่ากลัวนะเนี่ย
Ah.
โอ้โห อพาร์ตเมนต์ผีสิง อุ๊ย มันสิงของดิฉันน่ะทุกคน หรือที่มันบอกให้เราเงียบที่เราเข้าใจว่ามันให้เงียบก็คือความจริงแล้วมันเป็นบ้านผีสิง ใช่ปะ เป็นบ้านผีสิงใช่ปะ แน่เลย โอ๊ย อีตาคนนี้ ไม่ได้นะแบบเนี้ย อุ๊ย เข้าบ้านเรามาแล้วทุกคน มันเข้าบ้านเรามา โอ้ my god ไปโบโบส่งอีกรอบ โบส่งอีกรอบมันจะผ่านไหม โบส่งอีกรอบก่อนโบส่งอีกรอบก่อนแล้วให้ไปนอน โอเคปะ ไม่ผ่าน โอเค ไปนอน ไปนอน นั่งทานกันน่ารักเชียร์สามคน เราสามารถเพิ่ม skill พร้อมกันได้ด้วยการ
Ola
โดยการ
Follow Doya.
ให้เด็กๆไปเล่นของเล่นด้วยกัน ไป
Shilu Jabin.
หนูไปเล่นนี่ไป ไปเล่น ไปเล่นบ้านตุ๊กตาไป
Serafi.
แล้วเดี๋ยว
Aw, Yibs!
เชอรี่เข้าห้องน้ำเสร็จให้เชอรี่ไปเล่นด้วย
Yetabu! Zimde Quinarb.
เชอรี่ไปเล่นบ้านตุ๊กตากับเพื่อนด้วยปะ เดี๋ยวให้อาโบมาเสิร์ฟ lunch วันนี้จะกินเป็นกันปิจีมแล้วกัน ว่าว่าทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียกน้องมากิน โอเค
Mm. Huh.
ไหนดูซิ skill อึ๊บ
Uh, huh.
เอาเอาหล่นใส่หัวชัวร์
Oh!
<laughs>
Ugh.
แต่ที่เมื่อกี้โยนแล้วมันหายไปไหนละโบะไหนดูสิ เหลือแค่พอตตี้ เหลือแค่พอตตี้ เหมือนตอนนี้ทุกคนน่าจะ โอเค น้องเอเดนนะคะ ก็คือเหลือ imagination นะคะ แล้วก็พอตตี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้ challenge เนี้ย มันสำเร็จเสร็จสิ้นภายในวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ใครอะ เขาบอกว่า ทำอาหารอะไรอะ มันเป็นอาหารที่ดีหรือเปล่า รู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมากข้ามผนังไปเลย ถ้าทำอาหารอยู่ขอกินด้วยได้ไหม ใช่ปะโอเค เดน เดนไปนอน เชอรี่ไปนอน พี่แซมมี่ไปนอน อ่ะ อ่ะ อ่ะดู อ่ะดูความ อ่ะดูความ ตอกแตกตอกแตกกันมานอนทีละคน โอ๊ย
Unyab.
โอเค อาโบ อาโบตื่นแล้วเหรอ อาโบตื่นแล้ว อาโบไปเสิร์ฟอาหารให้เด็กๆหน่อยไหม
Bebene.
อุ๊ย เดี๋ยวเราพักมาชมภาพที่มันดูสวยงามกันสักครู่ อาหารหน้าตาน่าทานมากเลยดูดิ ดูดิ โอ้โห ไข่ดาว ไข่ดาวแบบฉ่ำ
Hey, oh!
อ่าอีกละ
Do Mops.
ทันทีเลย ทันตาเห็นเลย
<gasps>
อาโบ อาโบทำไมทำจานหล่นทุกทีล่ะคะเนี่ย เชอรี่ตื่นมาพร้อมกับความหิวโหย ก็ไปหยิบข้าวกินสิคะ พี่ทำไว้ให้แล้วเนี่ย บิบิมบับเนี่ย ไป ไปหยิบยา หยิบกินอาหารของเหลือไป ไปกินบิบิมบับ เป็นไงไอเดน ตื่นมาไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย เลเวลจะได้อัพ วิหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำ ยาฉี่ใส่กางเกงได้ไหม เฮ้ย หัวเราจะปวด หัวเราจะปวด เราว่าเราจะสั่งขนมมาดีกว่า ให้เป็นอาหารคนผู้ใหญ่บ้างไง และแน่นอนว่าเราจะกินเป็นอะไร ช็อกโบคี โรเซ่ สั่งมาเลยโบ เก่งมาก
On Zirpa Flus.
แล้วก็ มาร์กหน้าด้วยค่ะ
Iwata. Cabin
มาร์กหน้า
Binfaheb.
แล้วก็แปรงฟัน
Dunba.
กินสิลูก อย่าเล่น กินครับ กิน เชอรี่ทำอะไร เดี๋ยวนะ skill จะ up แล้วใช่ไหม เล่นอีกลูก เล่นอีกรอบ เชอรี่ เล่นอีกรอบ เล่นอีกที เอา skill ได้ไหม อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะ ขอร้อง ให้ skill มัน up โอเค skill up แล้ว skill up แล้วเห็นทีได้เวลาปวดฉี่ ได้เวลาปวดฉี่เนาะ ไปค่ะ ไปเข้าห้องน้ำ skill ที่หนูขาดคืออะไรจ๊ะ เชอรี่ ห้องน้ำเหมือนกัน โอเค เข้ามันไปด้วยเลย แซมมี่ก็ขาด skill เข้าห้องน้ำ แซมมี่มาเข้าห้องน้ำ
Oh.
ก็จูดมันทั้งวันไปเลยสิ ดู เออ จูดไปเลย พร้อมกันไปเลย ดูทำ แต่น่าทานมากเลยนะคะเนี่ย หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ โอ้โห อืม เงียบเงียบเงียบ เห็นแล้วอยากกิน เห็นแล้วอยากกิน คุณจัสมินโทรมาทำไมคะ คุณจัสมินบอกว่า สวัสดีอาโบ ฉันคิดว่าอยากจะรู้จักกับคุณจางให้มันมากกว่าการเป็นเพื่อนอาจจะคิดว่ายังไง จะชวนเขาไปเที่ยวเลยดีปะ อืม เอาเลยเพื่อน เต็มที่ เราไม่ขัดขวางความสุขของเพื่อนอยู่แล้ว ตอนนี้คาดว่าทุกคนน่าจะเหลือแค่ พลอตตี้ อุ๊ย ไหนๆก็ไหนๆละ ขออีกที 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 อย่าว่างั้นว่างี้เลย โอ้ย มันอะไรกันนักกันหนาวะ เชอรี่ ฮะ เฮ้ย หัวฉันจะปวด คือพอเราไม่ได้เป็นพ่อแม่เด็กมันก็เลยจะสอนยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะไม่มีไอตัวที่เราเป็นคำสั่งที่เหมือนพ่อแม่อย่างเดียวที่จะสามารถสั่งให้เขาสอน ให้เขาไม่ทำเลอะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
Hushma?
อันนี้เขาเล่นอะไร flashcard เหรอ ดี โอเค เก่งมาก ต่อไป skill หนูขาดอะไรลูก
Baba Go.
potty เหมือนกัน งั้นมาจูดอีกสักรอบได้ไหม
Uh, <laughs>
โอเค หนึ่งทับสามแล้วทุกคน
Olnab.
เก่งมาก อับเก่งมาก ไป แซมมี่ แซมมี่อีกสักที
Ukaloy. Uh-huh.
อันนี้เราฝึก skill อะไร
Bemba?
ฝึก skill thinking โอเค
Ah!
โอ้โห skill อยู่แสดงว่า
Oh!
skill มัน
Ha!
up มาง่ายมากเลยอะดิ skill thinking ถ้าสมมติว่าเป็น flashcard ก็คือ up ง่ายมากเลยใช่ปะ ไหนดูซิ เป็นไงบ้างลูก
Rosh?
เลเวลสองแล้วแซมมี่
Brihao? Ooh, Eba.
โอ้โห แซมมี่ แซมมี่เหลือนิดเดียวเหมือนกัน แซมมี่เหลือนิดเดียวเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เชอรี่ดีกว่า เชอรี่ไปเล่นของเล่น ส่วนพี่อาโบมาสอนแซมมี่เล่น flashcard
Oh.
มาทีอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันได้ skill เดียวกัน ได้ skill thinking เหมือนกัน ไป โบ โบเร็ว โบ
Uh-huh.
ภาพที่สุดแสนจะวุ่นวาย
Baba Ya?
คนหนึ่งก็สอน flashcard อีกคนหนึ่งก็เต้นมันไปเลย
Go. Uh-huh.
ด้วยพื้นก็สกปรก
Uh-huh.
โอ้โห ดู
Shall?
สอนนานเหมือนกันนะเนี่ย
Other. Uh, <laughs>
ดีละ
Olnab.
จะได้ขึ้นเร็วๆ แสดงว่าเราก็จะสำเร็จ challenge นี้ภายในวันนี้ episode นี้กันเลยเนาะ
Bemba?
ไม่คาดคิดตอนแรกคิดว่าอาจจะมีอีก episode หนึ่ง เพราะว่าคิดว่าเออ
Mishoiba? Baba Ya?
ถ้าได้สักคนหนึ่งก็จะหยุดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เหมือนเด็กขาดกันแค่คนละ skill อะไรเงี้ย ก็เลยโอเค งั้นเราก็จะจัดการให้เสร็จสำเร็จลุล่วงภายใน episode นี้ไปเลย โอเค เชอรี่ โอ้โห เชอรี่ เชอรี่ตื่นมาหิวอีกละ เป็นไง ฉันคาดคิดไว้แล้วไง แกไปกินนี่ไป เมนูวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวจ้า เชิญรับทานค่ะ คุณ คุณหนูเชอรี่เชิญไปรับประทานค่ะ คิดว่าเล่นอีกสักรอบก็น่าจะผ่านแล้วนะคะ Thinking Level สาม เชอรี่ เชอรี่อย่าเล่นข้าว เชอรี่ไป เชอรี่ไป up skill ไป เอเดนตื่นมาเพราะกับการปวดฉี่ เก่งมาก ไปเข้าห้องน้ำ โตแล้วลูกทำเองได้ละ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว โอ้ยเรียงไปลูก เรียงไปนะ เรียงเลขไป โอเค skill up สองทับสามแล้ว เดี๋ยวถ้าน้องแซมมี่ตื่น แค่ up skill ก็เดี๋ยวเราให้น้องตื่นเลยแล้วกัน แล้วก็ให้น้องไปกินข้าว แค่ up skill potty หรือว่า up skill potty หรือว่า thinking ก็ challenge challenge นี้ก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคน ไป ไปแซมมี่ แซมมี่รีบเลย แซมมี่ แซมมี่เก่งมาก เสร็จแล้วนะคะ แซมมี่ปวดป่ะ แซมมี่ปวด แซมมี่มาเล่นเชฟอะ ไป ไปมี่ไป ไปมี่ปะ เป็นอะไรกันลูก
Ah.
โอ้เป็นอะไรครับ
Oh.
เป็นอะไรลูก
Oh. Oh. <gasps>
โอเค ไหน ใครเป็นอะไรอีกไหม ปวดฉี่ ปวดฉี่นิดหน่อย ไปเข้าห้องน้ำ เอเดน เอเดนเป็นอะไรลูก หืม เอเดนไปเล่นอันนี้ไป ไปเล่นอันนี้กับพี่อาโบไป ไปครับ
Finaza Shloof.
น้องแซมมี่กำลังเล่นเชฟอยู่ พี่อาโบมาเล่นอันนี้กับน้องมา อ่ะงั้นเดี๋ยวให้อาโบไปล้างจานก่อน ให้อาโบไปล้างจานแล้วก็ให้น้องไปเล่นบ้านตุ๊กตา ส่วนหนูจูดอยู่ใช่ไหม โอเค เก่งมาก เร็วลูก แซมมี่ แซมมี่เร็ว ใกล้ขึ้นแล้ว ใกล้ขึ้นละ อีกนิดนึง นิดเดียว เราก็จะสำเร็จ challenge นี้กันแล้ว โอ้ย ขออีกทีได้ไหมลูก เดี๋ยวเอาเป็นให้อาโบสอนแฟลชการ์ดแล้วกัน อาโบไปสอนแฟลชการ์ดน้องหน่อยไป หนูเป็นอะไร อ๋ออยากไป อยากไปอาบน้ำ อุ้ย scenario complete กันแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน challenge ต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย